สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของมือขวาในการดีดนะครับมีคำถามว่าการดีดโดยใช้สันมืออุดสายนะครับกับดีดโดยที่ไม่ต้องใช้สันมืออุดสายเนี่ยมีวิธีการฝึกแล้วก็มีข้อสังเกตในการฝึกอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือ2วิธีการนี้เนี่ยมันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงในเรื่องของเสียงที่ได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าสันมืออุดเนี่ยเราต้องการเสียงที่ค่อนข้างอับ เนี่ยสั้นและอับ เนี่ยสั้นแบบนี้ครับสามารถอุดได้ทั้ง6สายนะครับ แต่ว่าเสียงมากของเสียงมันจะเป็นกุดๆสั้นๆ เนี่ยอาจจะใช้กับเรื่องของการ speed picking หรือว่าการ sweep picking ในบางจุดนะฮะอย่างเช่น3สายล่างเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับส่วนการเปิดครับเปิดอุ้งมือก็คือเราต้องการเสียงที่มันค่อนข้างเต็มนะครับไม่ต้องการเสียงอุดสายนะครับแต่ว่าการเปิดอุ้งมือเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการอุดสายในส่วนของ thumb mute นั่นคือนิ้วโป้งตรงนี้นะครับสัมผัสไปที่สายกีตาร์แบบนี้นะฮะเพราะว่าเวลาที่ดีดเนี่ยเวลาเราเปิดอุ้งมือออกเนี่ยเวลาเราดีดจากสาย6มาสาย5เนี่ย มันจะมีการสั่นสะเทือนของสาย6อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะ ใช้ด้านสันมือเนี่ยอุดสายของสายที่ไม่ได้ใช้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันสั่นสะเทือนเช่นการ sweep picking เนี่ยเราต้องการเสียงสายบนเปิดไว้เนี่ย เราก็ต้อง เนี่ยเก็บใช้อุ้งมือนิ้วโป้งเนี่ยเก็บทุกสายเก็บเก็บเก็บ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าพอใช้สันมืออุดปั๊บ คนที่เคยขยับด้วยข้อมือดีดเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าเอาข้อมือดีดอย่างเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างดีดยาก นะครับแล้วก็เมื่อยได้เร็วมากเพราะว่าข้อมือจะถูกตรึงไว้ที่สะพานสายนะครับทำให้การขยับเนี่ยมันฝืดอาจจะต้องมีการใช้ข้อนิ้วในการช่วย เล่นด้วยนะครับพวกลักษณะของการเล่นริทึมอะไรเงี้ย หรือ sweep picking บางตัวเราก็อาจจะใช้สันมืออุดก็ได้นะ พอข้างล่างเปิด อะไรประมาณนี้ผมก็ใช้ลักษณะการเล่นแบบนี้บ่อยนะครับ ดังนั้นการ control ทั้ง2รูปแบบเนี่ย ตรงนี้เหมือนกันเวลาเราใช้เปิดปุ๊บ นิ้วโป้งจะถูกตรึงไว้ที่สายนะครับดังนั้นเราจะต้องหาวิธีการขยับนะครับเพื่อให้เราขยับได้ดีขึ้นนะเพราะบางคนอาจจะฝึกโดยสันมือมาตลอดนะครับนิ้วโป้งไม่โดนตรึงไว้ในการอุดสายแต่พอมาเปิดปั๊บ บางคนก็ไม่ได้อุดสายทำให้เสียงรบกวนมันมีเยอะมากขึ้นนะครับ แต่เป็นลักษณะ2สายเนี่ยเราจะใช้ปลายนิ้วชี้ในการอุดสายได้ แต่ยังไม่ต้องใช้นิ้วโป้งก็ได้ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ทั้งสองกรณีก็คือความแตกต่างในเรื่องของเสียงนะครับว่าต้องการเสียงที่ห้วนสั้น หรือว่าต้องการเสียงที่เปิดแล้วก็เปิดปิดข้อมือเอาโดยการหมุนแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานก็ต่างกันนะ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ สำคัญที่สุดของการดีดก็คือการดีดเนี่ย ข้อควรระวังในการดีดก็คือความผ่อนคลายนะครับในการเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดความสะสมในเรื่องของความตึงเครียดกล้ามเนื้อได้ง่าย ถ้าเกิดเราใช้วิธีการดีดที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำเสียงที่ออกมาจากการดีดนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนพวกนี้เนี่ย เป็นข้อควรระวังพื้นฐานที่เราจะต้องระวังในเรื่องของการฝึกดีดนะครับในแต่ละส่วน แต่ว่าทั้งสองแบบเนี่ยมันก็จะใช้ แตกต่างกันในส่วนของเสียงที่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกนะครับทั้งสองแบบนะครับ อย่างเช่นการ speed picking ที่สายบนเนี่ยที่อุดสายอย่างเดียวก็ลองดู เปิด ปิด เปิด ลองฝึกที่สาย4กับ 3 ดูบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้นิ้วโป้งเนี่ยอุดสาย 5 กับสาย 6 ไว้ละนะฮะนี่อุดไว้ละ อุดก่อน เนี่ยเสียงจะห้วนสั้นนะฮะ แต่พอเปิด เนี่ยเปิดออกมาละ แต่พอเล่นเร็วมากเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยต่างกันเพราะโน้ตมันค่อนข้างสั้นมากนะครับ จะอุดหรือไม่อุดเนี่ยต่างกันนิดเดียวนะ ดูอุดนะฮะ ปล่อย เนี่ยประมาณนี้ไหมดูนิ้วโป้งผมนะครับ เนี่ย ตึงกับสายไว้เลยนะ เนี่ย มันก็ขยับ โอเค ประมาณนี้ครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ในเรื่องของการฝึกทั้ง2รูปแบบนะครับ ให้คล่องก่อน ทีนี้พอเวลาเราไปใช้เราก็แค่นึกว่าเสียงที่เราต้องการในหัวเราต้องการเสียงแบบอุดหรือเสียงแบบปล่อยนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีครับผม ฝากไว้ครับ ใครชอบก็กด subscribe ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นวิทยาทานความรู้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ